สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang TV Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนแป้งจะมา รีวิวบ้านสไตล์ญี่ปุ่นโบราณนะคะทุกคน ในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการรีวิวบ้านนะคะ ที่จะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นโบราณ โดยเป็นการต่อเติมบ้านจากร้านดอกไม้เดิมที่มีอยู่ในเกมเนาะนี่จะเป็นสไตล์บ้านชั้นเดียวญี่ปุ่นแบบนี้นะคะ เหมือนบ้านในยุคเอโดะนะคะ ทุกคนบ้านสมัยก่อนของญี่ปุ่นเนาะ รีวิวจากด้านหน้าเนี่ยก็ตรงนี้จะเป็นพื้นดินมีกระเบื้องเดินนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น โซนของปลูกผักนะคะ ทุกคนก็คือแบบ เป็นบ้านที่เป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นจริง ๆนะคะ แบบญี่ปุ่นสมัยก่อนเลย ตรงนี้ก็จะมีอะไรอะพวงองุ่นเหรอ ก็จะสามารถนั่งได้นะคะ แบบบ้านหลังนี้เนี่ยก็คือเป็นการรักธรรมชาติมากเลยนะเนี่ยเห็นไหมไปไหนก็จะมีแต่แม่น้ำมีดอกไม้ทุกที่เลย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องครัวเล็กๆนะคะ ที่สามารถกินข้าวพร้อมกับชมบรรยากาศดอกทานตะวันดอกทิวลิปต่างๆเนาะ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นที่ทำกับข้าวนะคะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นที่นึ่งทำอาหารเนาะ ตู้เย็นก็ไม่มีด้วยต้องเป็นแบบเป็นบ้านสไตล์ญี่ปุ่นจริงๆนะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็น ชั้นแบบ เป็นชั้นหนึ่งเนาะเอ้ยมันก็ไม่ใช่ชั้นหนึ่งหรอกเพราะว่าบ้านหลังนี้เป็นแค่ชั้นเดียวนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนนะคะ ทุกคนโทนสีชาเขียวเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งเล่นนะคะ นั่งแบบ เป็นนั่งพรมนะคะ ทุกคน แล้วก็จะมีเตียงลายชาเขียวเนาะไม่ใช่ลายหรอกแต่ว่าเป็นสีชาเขียวนะคะ ทุกคนก็คือบ่งบอกถึงความเป็นญี่ปุ่นจริงๆนะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าเล็กๆ แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ทุกคน ติดมาห้องข้างๆเลยนะคะ ก็คือห้องน้ำนะ ตรงนี้ก็จะเป็น ส้วมนะคะ ทุกคนแล้วก็มีแบบพวกกระโถนล้างมือล้างหน้า แขวนผ้าแล้วก็ ที่อาบน้ำเนี่ยก็จะไม่ใช้ฝักบัวเนาะแต่ว่าจะเป็นการอาบน้ำแบบ น้ำร้อนแบบนี้เลยนะคะ น่ารักมาก สมจริงมากๆเลยนะคะ ทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นทางหลังบ้านนะคะ หลังบ้านตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็นทางโถงกว้างๆแบบนี้นะ ตรงข้างหลังบ้านเนี่ยไม่แน่ใจนะว่าเป็นบ่อน้ำ อะไรน่าจะเป็นบ่อน้ำสำหรับปลาเนาะน่าจะไปว่ายไม่ได้ เพราะว่า น่าจะโดนค้อนทุบก่อนนะคะค้อนใหญ่ ๆ เลย ตรงนี้ก็จะมีระเบียงออกไปชมดอกไม้ได้นะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะรีวิวฝั่งขวาเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวเรามารีวิวฝั่งซ้าย ตรงนี้ก็จะเป็นร้านดอกไม้นะคะ ทุกคนแล้วก็ จะมีแบบ พวกเป็นร้านดอกไม้ดั้งเดิมเก่าๆที่มีอยู่ในเกมอยู่แล้วนะ ซื้อดอกไม้ได้นะคะ ทุกคน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องดนตรีอะไรประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่เป็นแบบออกแนวแบบใหญ่กว่าเดิมนะคะ จะเป็นห้องนอนที่น่าจะนอนกัน2คนแบบกว้างๆเนาะ เป็นห้องนอนแบบสไตล์มินิมอลขึ้นมาหน่อยนะคะ จะมีความวินเทจขึ้นมานิดนึง ก็จะมีพวกทีวีเขาก็ทำเอาไมโครเวฟเนี่ยเอามาทำเป็นทีวีของยุคก่อนเนาะ ไม่ใช่เชิงยุคก่อนหรอก แต่ว่าเป็นทีวีแบบประมาณหลาย 30 ปีที่แล้วเนาะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นทางขายของนะคะ ก็คือว่าห้องครัวไปแล้ว แต่ตรงนี้จะเป็นที่ขายของเนาะ ก็จะมีพวกไวน์ มีจานต่างๆ มีซูชิ พวกกุ้งเทมปุระ หรือว่าแบบผักผลไม้ก็มีขายเนาะ มีขายแบบสากกะเบือยันเรือรบนะคะทุกคน แบบจะเป็นบ้านที่สไตล์ขายของชำด้วยนะคะ ทุกคนเห็นไหมจะมีพวกน้ำต่างๆนะคะทุกคน แล้วก็มีทางที่นั่งของลูกค้านะคะสำหรับ ID นะคะทุกคนก็คือ2 ID นี้เลยนะคะ ใครที่อยากจะไปเนี่ยก็เข้าได้เลยเนาะ คลิปนี้เนี่ยแป้งขอคนละ1ไลค์และกดติดตามให้แป้งด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ